ห้า รถไฟนอนสุดหรูแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณต้องไปสัมผัสสักครั้งในชีวิต คุณเคยฝันอยากเดินทางไกลแบบไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องรีบ แค่ได้นั่งชมวิวข้างทาง จิบชาหรือไวน์เบาๆ แล้วเข้านอนในห้องพักหรูที่เคลื่อนที่ไปพร้อมโลกภายนอกไหมคะ วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์กับ ห้า รถไฟนอนสุดหรูของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นโรงแรม ห้า ดาวบนราง ที่สวยงาม อบอุ่น และน่าหลงใหลที่สุดของปีนี้ค่ะ หนึ่ง britannic explorer อังกฤษและเวลส์ เปิดตัวอย่างอลังการในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองกับ britannic explorer รถไฟนอนสุดหรูจากเครือเบลมอนที่พาเราไปสำรวจธรรมชาติและเมืองเก่าในอังกฤษและเวลส์ ขบวนนี้มีทั้งหมด สิบแปด ห้อง โดย สาม ห้องเป็นแบบ Grand Suite ที่ทั้งห้องนอน ห้องน้ำ และมุมนั่งเล่น ถูกตกแต่งด้วยโทนสีธรรมชาติ และเฟอร์นิเจอร์หรูจากแบรนด์ Albion Nord ภายในรถมีห้องอาหารสองแห่ง บาร์วิวกระจกพาโนรามา และ Wellness Car ที่คุณสามารถทำโยคะตอนเช้า หรือนวดผ่อนคลายระหว่างเดินทางได้เลยค่ะ เส้นทางหลักมีให้เลือกถึง สาม สไตล์ ทั้งชายฝั่งคอร์นวอลล์ เทือกเขาเลกดิสทริกต์และเส้นเวลส์โบราณ ทุกเส้นทางใช้เวลา สาม คืน หรือจะต่อให้ครบ หก คืนก็ได้ พร้อมอาหารจากเชฟดาวมิชลิน ไซมอนโรกัน ร้านเลออนคลูม ใช้วัตถุดิบท้องถิ่น เพื่อรสชาติสะท้อนวิวทิวทัศน์ระหว่างทาง เอกลักษณ์และเส้นทาง ขบวนหรูลำแรกในอังกฤษและเวลส์จากเบลมอนต์เริ่มจากลอนดอน สิ่งอำนวยความสะดวก รถอาหารสองคัน Observation Bar ค็อกเทลพืชผัก ห้องสปา Afternoon Tea Wellness รวมบริการเช่นทำสปาและโยคะ ราคาเริ่มที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ปอนด์หรือ ห้าแสนหกหมื่น บาทสำหรับห้องคู่ สาม คืน รวมอาหาร เครื่องดื่ม และกิจกรรมครูซนอกขบวน บอกเลยว่าถ้าอยากสัมผัสความเป็นชนบทอังกฤษหรูหรา แบบที่เห็นในหนังโรแมนติก นี่คือขบวนที่ไม่ควรพลาดค่ะ สอง Venice Simplon Orient Express ยุโรป รถไฟในตำนานที่หลายคนใฝ่ฝันจะขึ้นสักครั้งในชีวิต Venice Simplon Orient Express ไม่เคยหยุดพัฒนา และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กลับมาพร้อมห้อง Grand Suites ที่หรูหรากว่าเดิม ขบวนนี้เน้นความวินเทจ มีเสน่ห์ในทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารสุดคลาสสิก หรือบาร์ลอยฟ้า ตกแต่งหลายๆธีมประจำภูมิภาคที่เหมือนหลุดมาจากยุค หนึ่งเก้ เก้าร้อยยี่สิบ เหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศวินเทจ มีเรื่องเล่าและกลิ่นอายของอดีตที่หรูหรา และแฟนนักสืบสายรถ ทั้งยังมีคอร์สแบบ L'Osservatore Carriage ใหม่ คุณสามารถเลือกเส้นทางได้ตั้งแต่ลอนดอน ปารีส เวนิส ไปจนถึงอิสตันบูล แต่ไม่ว่าเส้นทางไหนก็ล้วนเต็มไปด้วยความโรแมนติกที่ยากจะลืมค่ะ สาม Eastern and Oriental Express สิงคโปร์ มาเลเซีย เปลี่ยนบรรยากาศมาทางฝั่งเอเชียบ้างกับ Eastern and Oriental Express ที่กลับมาเปิดอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเส้นทางใหม่ผ่านป่าฝน และชุมชนวัฒนธรรมของมาเลเซีย ห้องภายในตกแต่งด้วยไม้เชอรี่และผ้าม่านไหม มีความอบอุ่นแบบเอเชียโบราณ พร้อมรถบาร์แบบเปิดโล่งที่ให้คุณชมวิวธรรมชาติขณะจิบชา เส้นทางหลักจะผ่านทามันนาคา ป่าฝนขนาดใหญ่ และเมืองเพนัง ที่เต็มไปด้วยศิลปะและอาหารอร่อย เหมาะกับสายธรรมชาติ และคนที่ชอบความเงียบสงบแบบตะวันออก
สี่ La Dolce Vita Orient Express อิตาลี รถไฟหรูใหม่โดย Accor และ แอล วี เอ็ม เอช เริ่มบริการ สองพันยี่สิบห้า ในอิตาลี เส้นทางใหม่เช่น โรมเวนิส ชายฝั่ง ซิซิลี release ด้วยเสน่ห์วัฒนธรรมอิตาเลียน เหมาะกับคนชอบศิลป์ อาหาร และวิวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใครที่หลงรักวัฒนธรรมอิตาเลียน ทั้งอาหาร ศิลปะ และวิวทะเล ต้องไม่พลาด La Dolce Vita Orient Express ที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ขบวนนี้ถูกตกแต่งด้วยกลิ่นอายของอิตาลีในยุค หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ใช้โบกี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตกแต่งมีความเป็น Mid Century Modern แต่ยังคงความหรูหราไว้ครบถ้วน เส้นทางมีหลายๆ เช่น โรม เวนิส ซิซิลี ให้คุณเลือกได้ตามอารมณ์ ห้า Royal Scotsman สกอตแลนด์ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศขุนเขาในสกอตแลนด์กับ Royal Scotsman ขบวนรถไฟสุดหรูจากเบลมอนต์ที่วิ่งผ่านปราสาท น้ำตก และที่ราบสูงสวยๆ ห้องพักแบบพูลแมนคลาสสิก ผสมความวินเทจกับความสะดวกสบาย พร้อมห้องสปาที่คุณสามารถนวดไป ชมวิวธรรมชาติไปได้ในเวลาเดียวกัน
มีหลายโปรแกรมให้เลือกตั้งแต่ สอง ถึง เจ็ด คืน เหมาะกับคนที่อยากหลีกหนีโลกยุ่งๆ แล้วไปซึมซับความสงบแบบไฮแลนด์แท้ๆ เหมาะกับสายธรรมชาติ สายดื่มไวน์ ชอบแสวงหาความพรีเมียมผสมประวัติศาสตร์ ทั้งหมดนี้คือ ห้า รถไฟนอนสุดหรูแห่งปี สองพันยี่สิบห้า บางขบวนเป็นตำนาน บางขบวนคือหน้าใหม่ แต่ทุกขบวนล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือการพาเราหลุดออกจากโลกที่วุ่นวาย และกลับไปหาความสุขเรียบง่ายบนรางเหล็กแห่งความฝันค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณอยากขึ้นขบวนไหนมากที่สุดนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับทริปในฝันแบบนี้อีกครั้งค่ะ